สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นคลิปความรักนะคะของราศีกรกฎนะคะ กรกฎผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เดี๋ยวมาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลยเป็นคลิปความรักนะคะ มาแล้วค่ะไพ่ใบแรกนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ดิฉันมีความรู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ไพ่อัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันเป็นไพ่ลักษณะกลางที่ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าพวกที่ได้ไม้เท้าเนี่ย ถึงลักษณะไพ่ขึ้นมานะคะ มันต้องขึ้นดูกับลักษณะไพ่ด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าอาจารย์แต่ละคนนะคะ หรือหมอดูแต่ละท่านเนี่ย อาจจะให้นิยามของไพ่แต่ละอันเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้างนะคะ สำหรับดิฉันเนี่ย ดิฉันรู้สึกว่าไพ่ไม้เท้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ย มักจะเป็นไพ่ไม้เท้าที่ค่อน เอ่อ ไพ่ไม้เท้าเนี่ยค่อนข้างยืดหยุ่นดีนะคะ เหมือนกับว่ามันไม่ฟิกในความหมายของมันนักนะคะ สามารถให้เราเหมือนกับ พลิกแพลงได้ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นไพ่แบบกลางๆนะคะ อาจจะมีบางอันก็โดดเด่นไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ทีนี้ไพ่อัศวินถือไม้เท้าใบนี้นะคะ ลักษณะไพ่เนี่ยคือเห็นเขาขี่ม้าไหมคะ ควบไปข้างหน้า เมื่อเรามาใช้ในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดและคนไม่โสดก็ได้นะ ดิฉันคิดว่าเดือนนี้นะคะ เจ้าชะตาในช่วงเนี้ยมีความ อ่า เหมือนกับเป็นคนแสวงหาความรักอะนะคะ อยากมีใครสักคนสำหรับคนโสดนะคะ อยากมีใครสักคนหนึ่งที่เหมือนกับ อยู่เคียงข้างเราหรือเป็นอย่างที่เราอยากได้อยากเจอเนี่ยนะคะ คนเป็นโสดอยากคิดแบบนี้แล้วคนเป็นคู่บางคนก็คิดแบบนี้นะ เพราะเราอาจจะรู้สึกว่าคู่ที่เราอยู่เนี่ย มันไม่ใช่แบบที่เราชอบอะ มันไม่ใช่แบบที่เรารู้สึกว่าอยากให้เป็นนะคะ เลยเกิดการแสวงหาขึ้นมาไพ่ใบนี้ถามว่าดีไหม ก็ดีนะคะ เพราะว่า อ่า อย่างที่บอกว่าไพ่ไม้เท้าเนี่ยค่อนข้างจะนุ่มนวลนะคะ อืม อ่า เอ่อ จะต้องใช้คำให้ถูกต้องคือค่อนข้างยืดหยุ่น คือบางทีเนี่ยไม่ได้แปลว่า รวดเร็วเกินไปนะคะ แต่ก็ไม่ได้เฉื่อยนะคะ แต่ไพ่ใบนี้มันจะออกลักษณะเร็วนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากว่าไพ่จะขึ้นมาว่าเราอยากมีความรัก หรืออยากมีใครสักคนหนึ่ง หรือว่ากำลังแอบชอบใครสักคนหนึ่ง นะคะ แต่ลักษณะไพ่เนี่ยมันค่อนข้างอย่างที่บอกว่ามันค่อนข้างจะดูแบบเหมือนม้าตัวนี้มันดูค่อนข้างฮึกเหิมนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีความรักเข้ามาเนี่ยอะไรที่เราเหมือนกับเราอยากมากๆเนี่ยนะคะ ให้ระวังเรื่องของการผิดพลาดนะคะ ทุกๆอย่างค่ะเหมือนกับของอะไรก็ได้ที่เราชอบมากเราอยากได้มากๆเนี่ยเราอาจจะมองถึงมองไม่เห็นข้อเสียของมันนะคะ ไพ่ใบนี้ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะคะ คือระวังว่าเราจะเลือกผิดนะคะ อ่า ไพ่การตัดสินใจมาแล้วนะคะ ไพ่การตัดสินใจมาเนี่ย ดิฉันให้อันนี้สำหรับดิฉันนะ ตัวเองนะคะ ดิฉันรู้สึกว่าไพ่ใบนี้มันหมายถึงการไต่ตองความคิดให้ดีนะคะ อย่างที่บอกว่า เอ่อ เมื่อไพ่ใบแรกเนี่ยมันเหมือนกับคนอยากมีความรักนะคะ หรือว่ากำลังวิ่งเข้าหาความรักเนี่ย กรณีที่มันมีมากกว่าหนึ่งคนให้เราเลือกอะค่ะ ต้องคิดให้ดี ต้องเลือกให้ดีว่าคนคนนี้เป็นคนที่เหมาะสมไหมนะคะ สำหรับบางคนไม่ได้มีตัวเลือกให้เลือกมากนะคะ อาจจะมีแค่คนเดียวนั่นแหละที่ต้องเลือก แต่เพื่อไพ่ตาชั่งใบนี้ขึ้นมาเนี่ย มันหมายความว่าอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจ ต้องคิดให้ดีนะคะ ว่าการคบกับคนคนนี้เนี่ย เราไปกับเขาได้ไหมนะคะ คบแล้วเนี่ยความสุขความทุกข์มันเป็นยังไงคิดให้ดี อย่าเพิ่งคิดแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากรักกับคนคนนี้ เราก็เลยพุ่งเข้าไปหามันนะคะ เพราะถ้าไพ่ประกบขึ้นอย่างเงี้ย หมายความว่าเขาอาจจะติงเรานิดนึงว่าอาจจะมีอะไรนอกเหนือจากสิ่งที่เราเห็นให้เราต้องไต่ตองพิจารณานะคะ กรณีคนโสดนะ หรือว่าอาจจะแปลว่ามีมากกว่าหนึ่งคนให้เลือกก็ได้นะคะ สำหรับคนมีคู่แล้วตีความหมายได้สองประเด็นเช่นกันนะคะ ประเด็นที่หนึ่งก็อาจจะอย่างที่บอกว่าตอนนี้อาจจะมีแอบไปชอบใคร ทั้งที่เรามีคู่แล้วนะ แอบไปชอบใครอีกคนหนึ่งนะคะ ไพ่ก็เลยบอกให้คุณเลือกให้ดีแล้วกันนะคะ ไม่ได้แปลว่าคนเก่าจะดีกว่าคนใหม่เสมอไปนะคะ บางทีถ้าดิฉันอธิบายไพ่ไม่ค่อยละเอียดเนี่ย เราต้องเหมือนกับต้องไปตีอีกชั้นหนึ่งอะนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีการดำเนินชีวิตไม่เหมือนกันนะคะ ไพ่ตาชั่งใบนี้ขึ้นมา อย่างที่ดิฉันบอกว่ามันเป็นการเลือกแล้วนะคะ เราก็ต้องชั่งฝั่งหนึ่งและเทียบอีกฝั่งหนึ่งว่าฝั่งไหนเนี่ยข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกันยังไงนะคะ ไม่ได้แปลว่าสมมติว่ากรณีเรามีแฟนเรามีครอบครัวแล้ว ไม่ได้แปลว่าคนที่เราคบอยู่แล้วเนี่ยมันจะดี เออไม่ใช่มันขอโทษค่ะ บางทีดิฉันพูดมันนี่ไม่ได้หมายถึงตัวบุคคลนะ หมายถึงความรักน่ะว่าไม่ได้หมายความว่าคนเก่าจะดีกว่าคนใหม่ หรือคนใหม่จะดีกว่าคนเก่า คุณต้องพิจารณาเอาเองนะคะ กับความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้า แล้วไม่ว่าไพ่จะขึ้นมายังไงก็ตามเนี่ย ต้องเทียบกับความจริงประกอบนะคะ ไม่นั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนกับเอาไพ่มาตัดสินปัญหาชีวิตเนี่ย ไพ่ทายถูกทายผิด มันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะ แต่เรื่องจริงน่ะ การที่เราเลือกผิดหรือเลือกถูกน่ะ มันจะเริ่มส่งผลกระทบต่อตัวเราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นฟังอะไร ดูอะไรต้องใช้สติเป็นตัวกำกับไปด้วยนะคะ ทีนี้ลักษณะคนที่เข้ามานะคะ อ่า ไพ่ใบนี้ดีไหมคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยดิฉันให้นิยามให้ดิฉันเนี่ยชอบตั้งชื่อให้ไพ่นะ เพื่อเหมือนกับว่าเราจะได้รู้ถึงความหมาย อ่า ของมันอย่างสั้นๆนะคะ เมื่อก่อนดิฉันชอบคิดว่าไพ่ใบนี้เหมือนเป็นไพ่คนเจ้าชู้เลย บางคนจะคิดว่าไพ่ Devil เป็นไพ่คนเจ้าชู้ใช่ไหม Devil เนี่ยสำหรับดิฉันนะ ดิฉันมีความรู้สึกว่า Devil เนี่ยมัน มันไม่ใช่เจ้าชู้ มันเหมือนกับความลุ่มหลงมากกว่านะคะ แต่ไพ่ใบนี้คนที่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ เมื่อก่อนดิฉันคิดว่ามันคือเจ้าชู้ แต่ตอนหลังเนี่ยพอดูหลายๆคนเข้าเนี่ย ดิฉันคิดว่าไพ่ใบนี้น่าจะเป็นเหมือนกับคนมีเสน่ห์นะคะ เขาอาจจะเป็นคนมีตัวตัว สมมติว่าถ้าอยู่ในตำแหน่งของคนที่เราไปคบด้วยเนี่ยนะคะ เขาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์เนี่ยบางคนก็ได้หน้าตามาด้วยนะคะ คือเป็นคนหน้าตาดีบุคลิกดี บางคนเนี่ยหน้าตาไม่ดีหรอกบุคลิกก็ธรรมดา แต่ว่ามีเสน่ห์ต่อคนบางคนน่ะนะคะ ต่อเพศตรงข้ามหรือว่าบางครั้งก็หมายถึงเพศเดียวกันก็เป็นนะ คืออย่างเราเนี่ยเราไปคุยกับคนบางคนเนี่ยนะคะ เรารู้สึกว่าโอ้คนเนี้ยคุยแล้วคุยสนุกน่าคุย คุยแล้วรู้สึกว่า เอ่อ คุยแล้วเข้ากันได้อะนะคะ เหมือนเขามี มีออร่านะ บางคนก็เป็นอย่างนั้นนะคะ ทำให้ดึงดูดเนี่ยสิ่งต่างๆเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคู่ของเราได้แบบนี้นะคะ แล้วขณะนี้ที่เรายิ่งเราเป็นคนโสดเนี่ย บางครั้งอาจจะแปลว่า เขาเรารู้สึกอย่างนี้กับเขา เขาก็มีคนที่รู้สึกอย่างนี้กับเขาเหมือนกันนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่ผู้ชายจะมีตัวเลือก หรือผู้หญิงคนนั้นก็จะมีตัวเลือกด้วยนะคะ สำหรับคนโสด นะคะ อันนี้ แต่สำหรับคนมีคู่ก็เช่นเดียวกันนะ คุณอาจจะไปชอบอีกคนหนึ่งที่สำหรับคุณณตอนนี้เขามีเสน่ห์กับคุณซะเหลือเกิน ทั้งๆที่กับคนภายนอกก็อาจจะดูเป็นคนไม่มีเสน่ห์ก็ได้นะ แต่มันมาขึ้นในตำแหน่งของเราอะค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราถูกอกถูกใจคนนี้เหลือเกินนะคะ แต่ในภาวะเนี้ยผู้ชายคนไหนหรือผู้หญิงคนไหนถ้าได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาคนนี้มีทางเลือกเสมอ แล้วบางครั้งเนี่ยคนเหล่านี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีทิฐินะคะ เพราะถือว่าเขาเลือกได้ไงนะคะ ทีนี้มันประกบคู่กับไพ่ใบนี้นะคะ Chariot แปลว่า เอ่อ Chariot นี่มันแปลได้หลายความหมายนะคะ เขาอาจจะมีอาชีพเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะคะ บางคนก็เกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะ เป็นอะไรก็ได้ที่มันไม่อยู่กับที่ เคลื่อนที่ บางคนก็เป็นเซลล์ก็มีนะคะ แต่ถ้าดี ถ้าตีอีกความหมายนึงก็เหมือนกับว่าคู่ของเราคนนี้เขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับเรานะคะ ทำให้ต้องเหมือนกับ เขาเดินทางบ่อย เขามีโอกาสพบเจอคนเยอะแยะมากมายก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ไพ่บอกว่าเวลาเจอใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะ คุณอาจจะต้องมองถึงเหมือนกับอยู่กับเราเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเขาก็ดีกับเรา เราน่าจะเป็นตัวจริง เราน่าจะเป็น เป็นตัวหลักของเขาแล้วเนี่ย แต่ว่าเมื่อเนื่องจากว่าคนเราเนี่ยนะคะ นอกจากเขามีเสน่ห์แล้วเนี่ย แล้วเขาก็อาจจะต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ หรือว่าไปนู่นไปนี่เสมอเนี่ย โอกาสที่จะพบเจอคนมันก็ค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นมี มีทางเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีคบคนอื่นด้วยนะคะ หรือมีโอกาสได้เจอคนอื่นด้วยนะคะ ทีนี้เรื่องความสัมพันธ์เป็นในทิศทางแบบไหนคะ อ่า Star ดีนะคะ Star ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ของความสมหวังนะคะ ถ้าเห็นตอนนี้ก็คือการดำเนินชีวิตค่อนข้างจะเป็นไปอย่างแบบค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้างราบรื่น แต่ไม่ว่ามันจะราบรื่นยังไงก็ตามเนี่ย เมื่อไพ่เด็กมันประกบ อ่า มันมาขึ้นประกบด้วยเนี่ยนะคะ มันยังไม่ชัดเจนอะนะคะ อย่างที่บอกว่าเด็กก็คือเด็กอะนะคะ มันไม่เหมือนไพ่ ถ้าไพ่ได้ไพ่พวกไพ่เป็นบุคคลที่ไพ่ใหญ่ๆหน่อยเนี่ยนะคะ ความมั่นคงความชัดเจนมันค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าตอนนี้สำหรับคนที่เพิ่งมีความรักหรือเจอคนที่ถูกใจเนี่ย แม้ว่ามิตรภาพของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นไปได้ดีนะคะ แต่ไพ่มันขึ้นมาไพ่เนี้ยคือมันยังไม่ชัดเจน มันมีโอกาสที่จะกลายได้เสมอ กลายเป็นอะไร กลายเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ กลายเป็น อ่า กลายเป็นเพื่อนก็ได้ หรือว่า เมื่อเราถามถึงเรื่องความรักเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นไม่ใช่ความรักก็ได้นะคะ รู้สึกว่าเหมือนต้นเนี่ย เหมือน อ่า เริ่มคบกันเนี่ย เหมือนจะเป็นความรักแล้วนะคะ แต่คบๆไปเนี่ย เขากับเราอาจจะไม่ใช่คู่กันก็ได้นะคะ เขาอาจจะไปเลือกคนอื่นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่มันเลยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ว่ามีโอกาสยังไม่ชัดเจนนะคะ สำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ คู่ที่เราดีๆกันมาเสมอเนี่ยนะคะ ดิฉันไม่อยากจะตีความหมายว่ามันไม่ชัดเจนนะ เพราะถ้ามีแฟนแล้วมีคู่แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละนะคะ ถึงได้คบมาเป็นแฟนเป็นคู่ แต่ว่าก็มีโอกาสเช่นกันว่าอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเล็กๆน้อยๆ เกิดขึ้นในชีวิตที่ทำให้คู่ของเราเนี่ยมีบางช่วงแหละนะคะ ที่มันเหมือนกับมัน มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไปได้เจอคนที่ถูกใจก็ได้นะคะ แต่ไอ้เจอคนที่ถูกใจเนี่ยถ้าเป็นไพ่เด็กก็ไม่น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ดูลักษณะเด็กคนนี้ที่เขามองนะคะ ก็เหมือนกับแค่ไปเห็นสิ่งถูกใจอะนะคะ แต่มันก็ยังไม่ได้ มันก็ยังไม่ได้แบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวอะไรนะคะ นะ สำหรับคนที่เรารู้สึก เอ้ย แฟนเราเริ่มแอบมีกิ๊กเปล่าอะไรเงี้ย มันก็ยังขึ้นมาว่าไม่ เหมือนกับยังไม่ใช่อ่ะนะคะ ถ้าให้ฟันธงว่าเป็นกิ๊กหรือเป็นมือที่สามทันทีก็ยังไม่ใช่ อาจจะแค่แบบได้เจอคนที่ถูกใจหรือว่ามีคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ อ่า ถ้าไพ่สิบเหรียญมา ไพ่สิบเหรียญเนี่ยแปลว่าความมั่นคงก็ได้นะคะ เป็นว่าความสมบูรณ์ก็ได้นะคะ ทีนี้ไพ่คู่นี้ขึ้นมาก็ไม่มีปัญหานะคะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่ไพ่เห็นเนี่ยยังเป็นไปในทิศทางที่ยังดำเนินต่อไปนะคะ ยังดีๆอยู่ไม่มีอะไรน่ากลัวนะ รู้สึกว่า เอ่อ มีหลายราศีแล้วนะคะที่ไพ่ขึ้นมาว่าในช่วงนี้ค่อนข้างจะดีนะคะ อ้าว ไพ่ดาบมาบ้างแล้วนะคะ ไพ่ดาบมาหมายถึงปัญหาและอุปสรรคนะคะ แต่ว่ามันเป็นปัญหาและอุปสรรคที่ไม่น่ากลัวเช่นกัน สามารถจัดการดูแลได้นะคะ นะคะ หรือเราสามารถก้าวข้าม ก้าวพะ ก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคที่เราเจอก็ได้นะคะ ไพ่เหรียญก็ค่อนข้างดีนะคะ ความรักของคุณยังคงมั่นคงอยู่นะคะ ยังคงดีอยู่ อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ หรือว่าเรื่องที่แบบว่า มันไม่มีไพ่ของมือที่สามเข้ามานะคะ ความรักของเราในช่วงนี้ที่เกิดขึ้น เลยอาจจะเป็นได้หลายกรณีนะคะ อาจจะเกิดจากความเข้าใจกันไม่เข้าใจกันบ้าง เล็กๆน้อยๆนะคะ ไพ่เก้า ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ไม้เท้านะคะ เหมือนคนสับสนคนงงๆนะคะ ก็สรุปง่ายๆว่าสำหรับคนเพิ่งมีความรักแล้วกันนะคะ ที่เราคบกันมาตลอดเนี่ย บางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่ามั่นใจว่าเหมือนเราจะเป็นแฟนกัน หรือว่าเราจะมี อ่า คล้ายๆกับว่ามิตรภาพของเราเนี่ยมันน่าจะใช่ละนะคะ แต่ทำไปทำไปเนี่ย อยู่ๆไพ่ใบสรุปมันขึ้นมาแบบนี้ อาจจะหมายถึงเราก็เริ่มจะชักไม่มั่นใจ เพราะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีคนบางคนเข้ามาแทรกระหว่างเรากับเขา แต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนอะ เราก็เลยยังไม่มั่นใจว่าเขากับเราเนี่ยรู้สึกกันยังไงนะคะ หรือใครคือตัวจริง ใครคือ เอ่อ เหมือนกับว่าใครคนไหนคือคู่ที่แท้จริงนะคะ หรือเรากับเขาจะเป็นแฟนกันได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่มันก็เลยขึ้นมาว่ายังสับสนยังไม่มั่นใจนะคะ ก็อาจจะถ้าคบใครก็ช่วงนี้ก็คบไปก่อนแล้วกัน ยังคบกันได้นะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้ตกล่องป่องชิ้นว่าเราจะคบกันเป็นแฟนนะนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็เช่นกันนะคะ สองกรณีคือหนึ่งกรณีคุณอาจจะไปพบคนอื่นที่ถูกใจนอกจากคู่แท้ๆของเราอยู่นะคะ แต่ว่าความเป็นไปก็ยังไม่ชัดเจนว่าเขากับเราเนี่ยจะได้คบกันไหม หรือว่า เหมือนกับยังไงอะ จะได้ จะได้ตกล่องป่องชิ้นกันไหมนะคะ กรณีหนึ่งนะ อีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีคู่ของเราเนี่ย ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าในเดือนนี้เขาไปแอบมีกิ๊กนะคะ หรือว่าเขาแอบไปคบใครเนี่ย มันจะจริงจังไหม มันจะเป็นปัญหาไหม ไพ่ก็ขึ้นมาว่ายัง ยังไม่ชัวร์ มันอาจจะเป็นแค่เหมือนกับเริ่มต้นน่ะนะคะ หรือว่ายังมีอะไรบางอย่างที่แค่ผ่านเข้ามาแล้วผ่านไป ยังไม่มีอะไรชัดเจนถึงขนาดที่เรียกว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะมีปัญหานะคะ เพราะ แนวโน้มโดยรวมของ ชาวราศีกรกฎใน ในชุดนี้เนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรที่จะมีปัญหามากนะคะ ถ้าเหมือนกับมีปัญหาอะไรเกิดกันขึ้นในเดือนนี้นะคะ ก็เป็นปัญหาที่สามารถจัดการได้นะคะ อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนเท่านั้นนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าคนนี้เขารักเราจริงไหม เขาจริงจังกับเราแค่ไหนไหม ถ้าตอบตามไพ่เนี่ยก็คือให้รอก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันยังไม่มีไพ่ใบไหนขึ้นมาชัดๆเลยว่า เออ เขากับเราเนี่ยจะได้คบกันแบบจริงๆจังๆ แต่ถามว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีไหม ก็ค่อนข้างดีนะคะ มันอาจจะเหมือนกับเจอคนที่ถูกใจรัก เจอคนที่เหมือนกับ อ่า ภาษาวัยรุ่นใช้คำว่าอะไรคะ เคมีเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อาจจะต้องดูไปนานๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาเองก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีคนแวดล้อมเยอะนะคะ ความไม่มั่นใจมันเลยยังเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ เพราะเขาเองก็อาจจะยังไม่ได้เอ่ยปากว่าขอเป็นแฟนเราหรือชอบหรือว่าชอบเราจริงๆนะคะ หรือต่อให้เอ่ยปากเนี่ยมันก็ยังขึ้นมาว่ายังไม่ชัดเจนอยู่ดีนะคะสำหรับคนมีครอบครัวนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาในครอบครัวขึ้นเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งคุณไปแอบมีใจให้คนอื่นหรือหรือว่าคู่ของเราไปแอบมีใจให้คนอื่นก็ตามเนี่ยที่ไพ่เห็นมันยังจัดการได้หรือมันอาจจะเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะยังไม่ถึงขนาดที่เหมือนกับว่าจะต้องนำมาให้ครอบครัวมีปัญหานะคะก็ประมาณคร่าวๆแบบนี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ